มื้อนี้เรามีนัดกับแม่ดุจจ๋าพาแซ่บค่ะ เอฟ ซี ขาทักมาทั้งไลน์ทั้งข้อความเลยผู้ช่วยวันนี้จะมาซื้อผักกับคุณยายทำ <laughs> แล้วก็เตรียมตะกงตะกร้าให้เรียบร้อยนะวันนี้เอาเยอะนะ
เตรียมไม่พอนะ
เออ
เราไปดูผักดูอะไรไว้เลยนะ
อือหือมาหอดหน้าเลย
ใช่
มาถึงที่เลยค่ะ เอฟ ซี ขามาถึงแล้วก็เข้าสวนผักเลยตอนนี้เวลาบ่ายสองแดดเปรียงปังเปรียงเปรียงปังโอ้โหแม่ดุจก็เข้าไปเลย
อากาศดี
อืม
วันนี้ก็มีลมเย็นๆสบาย
โอ้ยติดเขาแบบนี้เลยบรรยากาศดีแห้งค่ะ เอฟ ซี ขาพูนะยืนกับลูกสาวเป็นยังตัวเท่ากันแล้วแม่ดุจบอก
ๆ ใช่
แม่ดุจเป็นยังไงคะ
น่ารักค่ะ นิสัยดี
หมูยังไง
แถมหน้าใสไร้สิวเพราะใช้ครีมเอด
โอ้โห
<laughs>
ใช้ครีมแบรนด์เอดด้วยนะคะ เอฟ ซี ขาแล้วยายพันธุ์ก็สั่งกับแม่ดุจเรียบร้อยแล้วแม่ดุจเอามาฝากด้วยนะ
ใช่
เออมาฝากพร้อมแล้วยายพันธุ์ก็สั่งอ่าเคยเคยใส่แล้วมันใส่ดีไหมผู้ช่วย
ใช้ดี
ใช่ใช้ดีมากนะคะครีมแบรนด์เอดของแม่ดุจเนี่ยใครจะสั่งก็สามารถทักหาแม่ดุจจ๋าพาแซ่บได้เลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยววันที่หนึ่งนี่ยายพันธุ์จะไปเอาน้ำเขาแน่นอนเลยนะคะประมาณอ่าสามชิ้นสี่ชิ้นนี่เราผู้ช่วยสั่งเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แม่นค่ะเพราะว่าบ้านแม่ดุจจ๋ากับบ้านยานี่ใกล้ๆกันเลย
ผู้ช่วยก็สั่งด้วยนะ
โอ้โหผู้ช่วยเอาอะไรนะ
กันแดด
โอ้โหก็สั่งกันแดดให้ผู้ช่วยหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำตบอ่าเป็นน้ำตบนะคะแล้วก็เป็นครีมทานี่แหละเช้ากับกลางคืนนี่แหละทาได้ด้วยกันเลยค่ะพี่ขาเบิ่งมากเพิ่นกระสะออนพักผู้ช่วยมิตรก่อนใหญ่ๆซ้ำหนาแม่ดุดเลย <laughs> อืม
ใช่ สะออนนะสิ เจอของจริงแกบอก
แม่นบ่
ใช่
คักแน่แม่ดุดพูดเก่งไหมลูก
พูดเก่งค่ะพูดไม่หยุดเลย
นี่แหละ โอ้โหพูดไม่หยุดเลยนี่แหละเป็นอย่างคนคือหักแม่ดุดนะคะเว้ามวนคือเป็นคนที่บ่ยิงบ่องอ่ะผู้ช่วย
ใช่
เป็นคนที่น่ารักมากจากที่ยายพันธุ์สัมผัสนะคะมาหายายพันธุ์นี่ประมาณจักเทื่อแล้วนะผู้ช่วย
วันนี้รู้ไหม
อืม
เราให้ตัดเองเลย
โอ้โห
เลือกตัดต้นไหนต้นนั้นเลือกเอาได้เลย
เออลูกสาวทำไมไม่มาช่วยแม่ดุดตัดล่ะลูก
ตัดไม่เป็นค่ะ
ตัดไม่เป็นเลย
<laughs>
<laughs> ให้ดูเปิดลองกินนะคะคะน้ากรอบคะน้านี่คะน้าอหย่างกับช่วย
คะน้าเห็ดหอม
เออเพิ่นว่าโอ้ยแสบเพิ่นบ่เคยกินเป็นเทื่อแรกของเพิ่นเพิ่นก็สั่นดึกๆๆๆอยู่ผู้ช่วย
เคย เคยเห็นเราทำเลยรีวิวแล้ว
อืม แม่นบ่ โอ้ย
อยากลองไง
กัดกินกรอบๆเลยบอกไร้สารปลอดสารพิษคุณยายไม่ได้ใช้ยา
ใช่
กินได้เลยแม่ดุจจ๋าเพิ่นก็กัดเลยบัดทีนี้ทั้งตัดทั้งสะออนได้หลายแห้ง
รู้ไหมส่วนอะไร
ยังไง
ส่วนเสี่ยแมนไง
อือหือ
บอกว่าอะไรรู้ไหม บอกว่าแถวนี้น่าจะหนูเยอะ
น่าจะหนูเยอะ
อยากมาใส่บ่วงหนู
<laughs> อยากมาใส่หนูว่าสันว่าโอ้ย
ใช่
นี่แหละคนหากินหาอยากค่ะบ่มียิงบ่มีอง
ใช่
ใช้ชีวิตแบบบ้านๆแต่ว่าเงินเต็มกระเป๋าผู้ช่วยเอ้ย
เงินเต็มกระเป๋า
สุดยอดเลยค่ะความขยันขันแข็งนี่ต้องยกให้แม่ดุจจ๋าพาแซบกับนี่แหละไอ้ไอ้ทันแม่นเพิ่น
เสี่ยแมน ใช่
นะคะส่วนก้อนแก้วก้อนคำนั่นเอาตัดเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็ยกเลยผู้ช่วยฉายาเขาก้อนแก้วก้อนคำเลยนะเนี่ย
ใช
<laughs> แต่เราเรีย่กไอ้แมนนั่นแหละ
ใช่
อ่าชื่อแม่นก็เรียกแม่นนั่นแหละค่ะพี่คะอาเจ็ดเรียบร้อยเว้ากันประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยยืนตากแดดเว้ากันอยู่แม่ดุจ๋ากลับไปกลับแล้วว่าสันว่าอุ้ยน่าหักหลาย
เพราะอะไรรู้ไหม
ยังไง
เพราะ อ่าน้องดินแดน
เออ
นอนอยู่
ก็ต้องฝ่าวกลับ
ก็ต้องรีบกลับ
เอาได้ของฝากจากแม่ดุจค่ะเพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นนะคะ นี่มีครีมมาฝากยายพันธุ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปสั่งอยู่บ้านคือว่านั่นละเดี๋ยวเขาไปเอาวันที่หนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นแบบใดนะผู้ช่วยเนาะ
ใช่
อืมนี่ละสวยๆใสๆไปค่ะแบรนด์เอกเขาดีจริงๆผู้ใดอยากสั่งกระทักหาแม่ดุจเลยจ้ะเด้อยายพันธุ์กับมาคือกันค่ะใส่ดีแห้งครีมอันนี้
ใช้ดี
โอ้ยหน้านุ่มนะผู้ช่วย
คือตอนนั้นแม่ยายพันธุ์ใช้น่ะหน้านี่นุ่มๆหน้าดีสภาพดี
หน้าดี ขนาดหน้าแม่ดุจยังใสเลยเนี่ยน้องฟองเบียร์บอกหน้าแม่ดุจใสกิ๊กเลยนะผู้ช่วย
ใช่
ใช่ไหมลูกหน้าขาวแม่ก็ยังชมเลยว่าหน้าสวยหน้าใสมากดูสิ ยืนกับผู้ช่วยนี่หน้าผู้ช่วยนี่ดำเลยนะ
<laughs>